สวัสดีค่ะน้องบิมไปเที่ยว
มาให้อาหาร
เต่า
ให้อาหารเต่าใช่ไหมคะเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องภีมด้วยนะคะวันนี้น้องภีมมาให้อาหารเต่าค่ะ
เปอร์เหรอ มามาเร็วมาเร็ว
เรียกเหรอ
มาเร็ว มันจมน้ำ
ทีมมาเต็มเลยทีม
ไหนโอ้
แนนเอาให้ตัวนี้ลูก
นี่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 เอ้ยโอ้สงสัยอยากกินใบไม่อยากกินก้านแน่เลยเมื่อกี้แม่ให้อ่ะเขาไม่กิน
อืมเขากินกัน
เขาไม่กินก้านอ่ะกินไปหน่อยเดียวเองเนี่ยเนี่ยเหลือ เหลือแค่นี้ไม่ยอมกินแสดงว่าชอบกินใบตัวเนี้ย ใช่ไหมอ่ะ อ้ำ
วันนี้ไม่ค่อยมีคน
เฮ้ยมันกัดอ่ะมันกัดใบอ่ะ
เหรอ
มีคน
อ้ำ
มันไม่อ้าปาก
อ้ำอ้ำเลย
อ้ำอ้ำนี่ตัวนี้อ่ะน่ะตัวเนี้ยตัวนั้นน่ะไม่ยอมกินก้านกินแต่ใบแสดงว่าชอบกินใบ
นี่ก็ชอบกินใบเหมือนกันนี่
นี่ไง
ไหน
อ่าอ้ามอ้าวไม่ยอมกิน แสดงว่าเขามาทักทายเราแน่เลยอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ
ไปอ้าปาก
ไหนน้องภีมทักทายเต่าสิ
อ้ำ
อ้าม
เอา
กินอีกแล้ว
กินอีกแล้วเหรอ
อุ้ย อุ้มอ้ำอ้ำอุ้ยแสดงว่าตัวนี้ชอบกินใบกินเก่งมากเลยเนี่ยตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ไม่กินใบ
<coughs> อันนี้อ่ะ
ตัวนี้มันกินใบอ่ะกินใบของน้องบีมหมดเลยอ่ะ
โอ้
ดูดิมันกินใบน้องบีม
อืม
กินใบอ่ะ
โอ้โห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  โหโหกินใหญ่เลยอ่ะ
มีแต่ตัวหิวหิว
ตัวหิวหิว
อ่ะตัวนี้อ่ะตัวน้อยเนี่ย
ทีมเอาให้เขาลูก
<coughs> ตัวน้อยเนี่ยกินไหมลูก อ่ะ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 ตัวไหนกินอ่ะเอาเอาอาปาก
เร็วๆให้เต่าเร็วๆ
เอารถมาด้วยอ่ะ
อุ้ยดูปากชีดูปากชี
เอามานี่มาให้ป๊าป๊า
นี่เดี๋ยวแม่จะซูมให้ดูนะเขาอาปากอาปากเอามา
มาเอาอาหารให้เต่าเร็วๆ
เดี๋ยวแม่จะทำให้ อ้า เอ้ยดูดูปากดิเอ้ย
เฮ้ย ระวังโดนมือ
<laughs> พี่มากัดมือขาดเลยนะลูก
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวดูพิมพ์พิมพ์ดูปากเขานะพิมพ์ดูปากเขานะเขาอาปาก
เฮ้ย เอาออนใหม่ในออนใหญ่นะ
อ้าม โอ้ ทุกคนเห็นไหมคะ โอ้โห ตัวนี้กินเก่งมาก นี่น้องภีมนี่ไงตัวนี้ไง นี่นี่นี่ตัวนี้นี่นี่
อย่าไปใกล้ปากนะ
อ่ะอ่ะอ่ะอุ้ยตัวนี้สวย
ตัวนี้มันกินน่ะตัวนี้มันกิน
ไปไหน อ่ะ
กินเลย
เออกินแล้วอืมกินเก่งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยวันนี้สงสัยเขาหิวอ่ะ
ใช่ใช่
ลูก
ไม่มีอาหารมาเลย
สงสัยไม่มีคนมาวันเนี้ย
นั่นไงตัวนู้นตะกินแบบนะ ตัวใหญ่อ่ะป๊าป๊าตัวใหญ่นะ
อืม
ตัวใหญ่มาแล้ว มาแล้วมา
อืมอืมอืมอย่างงับมือชนะ
พีมให้ตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ยังไม่ตายนี่ตัวนี้ยังไม่ตาย
นี่พีมตัวใหญ่มาแล้วนี่
ตัวนี้มันอ้าปากเฮ้ยหอย
มีหอยด้วยเหรอ
เอา เขาหนีน้องภีมเหรอ
หอยอ่ะ
เอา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 อ่ะไม่กินเหรอ
หอยป๊าหอย
หอยอะไรอ่ะ
ต่อเต่าหลังตุง
ตัว อยู่ในน้ำเอา
หอยทากเหรอ
ต่อเต่าหลังตุง
ไม่เอาไม่เอา นู่นเพื่อนมาเต็มเลย
อย่าทำอะไร
ก็ลงสี ฮะ ไม่กลับ ไม่ได้ ทีมมาให้ลูกอ่ะ
มีมาแล้ว
ยังไม่รู้นะว่าอยู่จากบ้าน
ไหน พิมพ์เหยียบเหยียบอย่าเหยียบผักบุ้งอ่ะลูก
โอ้ยพี่มีพี่มี
อ่าให้เขา
พี่มีมานี่เลย นี่เลย
อ้ำ
อ่ากำลังหิวเลย
งับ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 
ต่อพี่พี่ เออพี่
ฉันหิวจังเลยฉันหิวจังเลย น้องภีมใจดีจังเลยให้เรากินด้วย
เพื่อนมา
<laughs>
เอ้ยมีตัวเล็กด้วย ไม่เห็นนะตัวเล็ก
อืม
เห็นไหม นี่ตัวเล็กน่ารักอ่ะ
ยำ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 
ตัวอื่นนะอีเต้าอีเต้าอีเดะตีเดะตีอี กินไหม กินอ่ะตัวใหญ่ตรงนั้น มันแบ่งกัน
<laughs>
ตัวเล็ก ตัวเล็กสิ ตัวเล็ก ตัวใหญ่ก็ได้
นี่นี่ มา มาเร็ว เอาโอ้ยนี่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 งำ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 
ไอตัวใหญ่
อุ้ยวีมตัวนี้ก็กิน
ตัวนี้ยังไม่กินอ่ะ
โอ้อยู่ไกลแม่มากเลย
ไม่กินอ่ะ ไม่กิน ง่ำง่ำไอตัวใหญ่ตัวใหญ่ ง่ำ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  ง่ำ อังดูอังกอร์
เยอะแยะเนี่ย
อ่าอ่าอ่า เฮ้ยเต่ากอริลลาไม่ได้
หูพิมพ์ ดูตัวนี้เดินลงมาแล้วนี่
เออเหมือนจริงๆนะ
ตัวนี้กินไม่หยุดเลยเนี่ย
ไม่ได้น่ารักอ่ะ
เนี่ยตัวนี้กินไม่หยุดเลยตั้งแต่มา
ใช่กอริลลา
หกนาทีผ่านไปก็ยังกินอยู่เนี่ย
จะไปตรงนี้บ้าง
กินเก่งมากเลย
ตัวนี้มันตายไปแล้วดู
เอาพิมพ์หยิบมาให้แม่
เฮ้ยมันรักลงไปกินเลยอ่ะ
แม่จะให้ตัวนี้กิน เว้ย อย่ากินนิ้วแม่นะ มาแล้ว มาแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วาย ค่อยๆกินนะคะ
อุ้ยตัวเล็ก
งับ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 
เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กตาแดงอ่ะ
อ่ำ เฮ้ย ตกใจหมดเลย
ตัว
นึกว่าจะงับ
เล็ก อ่ะตัวเล็กกินตัวเล็ก
ไม่ยอม
เย่เย่ไว
ระวังลื่นนะจับดีๆลูกเอาทีละ
ไวไว
เอาอื่นสิ
ตัวไวไวนะตัวเล็ก
น้องพิมไปไหนอะ อะไรลูก อะไรคะ โครงกระดูกอะไร
ตรงกระดูกเต่า
เฮ้ย
นู่นเอาให้เขาที่ตรงนั้น
ใช่หรือเปล่า
ใช่ดิ
โครงกระดูกเหรอ น่ากลัวมากเลย เราจะ เขาจะไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะ อันนี้มันเป็นหลุมอะไรอ่ะ
หลุมเต่า
เต่าเขาวางไข่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เฮ้ย น้องพิมเฮ้ย เขาจะวางไข่หรือเปล่า ทำไมเขาขุดอย่างนั้นน่ะ ดูสิ ทำไมเขาขุดอ่ะ เขาขุด หลุมอย่างเงี้ย
ปั๊บปั๊บ
มีใครรู้บ้างไหมคะ เขาขุดทำไม
โน่ อ่าแม่ดูดิ
ครับ
โครงกระดูก
โครงกระดูกโครงกระดูก
โครงกระดูกเต่า
โครงกระดูกเต่าเหรอคะ
อันนี้อะไรพีม
หืม
คืออะไร
คง
น้องพิมพ์ น้องพิมพ์ น้องพิมพ์บอกเพื่อนๆสิ ฝากกดติดตามให้น้องพิมพ์ด้วยนะครับ
จะให้น้องบีด้วยคะ
โอ้โห ไม่มองเลย ฝากติดตาม
เว้ย ระวังกัดมือนะ
อย่ามือไปใกล้
ระวังกัดมือนะ ระวังกัดมือนะ
บอกเขากินสิลูก
เขากินไม่กินอ่ะ พี่เรียกอ่ะ
เขาทำอะไรอ่ะ เนี่ย ไม่ใช่เขาจะไอ้นี่เหรอ ทำไมเขาขุดหลุมอย่างเงี้ย ดูชิเขาทำอะไร เขาก็ไม่ได้ทำอะไรอะนะ เขาขุดเฉยๆหรือปะ หรือยังไง แล้วเราไปก่อกวนเขาหรือเปล่า อืม สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ